สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆ ครับ แดดเปรี้ยงๆ เลยครับ <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเหยื่อปลาหมึกแห้งยามมื้อเว็นครับผมนี่ ใส่ไว้โดนเติบแล้วล่ะ อันนี้ก็บ่าย 2 แล้ว พาพี่น้องไปยามลองเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่ สิมีปลามากินบ่ น้ำแห้งหมดแล้วครับ หมายเก่านี่แหละครับผม หมายที่เคยมานี่แหละ ป่าบัวนี่แหละ หมายที่เคยหมานๆ นี่แหละครับ เบิ่งว่าน้ำมันแห้งหมดแล้ว ปลาค่อสิยังอยู่คือเก่าบ่ ไปติดตามยามเบ็ดกันครับผม ครับพี่น้อง ยามมาได้สี่ห้าหลังแล้วเงียบๆ อยู่ แต่ว่าหลังนี้ก็จังทรงหมูบๆ ครับ เดี๋ยวเด้อ ผมลงไปสำรวจมันก่อน หมูบๆ แนวใด ติดปลาหรือหมูบอิหยัง ดึงไปสิครับพี่น้อง บ่อยู่ครับ ติดตามหลังไมค์กันครับ ครับผม พี่น้อง รุ่นเมืองหลังนี่ครับ ทรงดินๆ ครับผม บ่แม่นเอาติเด้อ ผมลงไปเบิ่งไปครับ โอ้ ขอครับพี่น้อง ขอตาเลย แต้มแรกไว้แล้วครับ <laughs> แต้มแรกไว้แล้วพี่น้อง ปลาหมึกแห้งครับผม โอ้ <laughs> แต้มแรกมาแล้ว ครับผม ขออนุญาตปลดครับผม ครับผม เก็บเบ็ดเบิดแล้วครับผม โอ้ ฮ้อน มันแล้งครับ ปลาก็บ่กินดีปานใด น้ำแห้งไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ บ่มีหม่องใส่แล้วบัดนี้ ต่อไปหาใส่หม่องใดบุ นี่หาแนวใดให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจะมีการหาอยู่คือเก่าแหละครับผม สรุปยอดครับผม เบ็ด 30 40 หลังคือเก่า ในปลาค่อ ในปลาค่อไปป่นแลงตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง หมานบ่หมานก็อย่าว่ากันครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ หมานบ่หมานก็ยังติดตามกันคือเก่าครับผม ขอบคุณหลายๆ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาแนวมาให้เบิ่งใหม่ครับผม ติดตามกันไว้ดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ